ปริศนาที่แท้จริงแชงคูดนั้นทำไมต้องแย่งชิงพลังผลปีศาจอย่างผลโกมุโกมุมาและการบุกมาของรัฐบาลโลกนี้นะครับดูเหมือนว่าแชงค์จะมีส่วนสำคัญด้วยนะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายก็สำหรับเรื่องราววันพีชนะครับเรียกได้ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เข้มข้นสุดๆเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นลูฟี่จอยบอยหรือพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับมันก็เป็นประเด็นหลักๆนี่แหละที่พูดกันในช่วงอาทิตย์นี้ซึ่งผมนั้นก็ไปตังหงิดใจบางอย่างนะครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับเรื่องราวผลปีศาจของลูฟี่นี่แหละผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นก็ลองย้อนกลับไปอ่านบางส่วนแล้วกันอยากจะรู้ว่ามันมีบางส่วนไหมที่นะครับสามารถมาพูดเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับพลังผลปีศาจของลูฟี่และนะครับผมก็เลยลองไปย้อนอ่านดูโดยจะเน้นไปอ่านนะครับเรื่องราวของแชงคูดนะครับว่ามีสายสัมพันธ์กับลูฟี่เกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจและนะครับเกี่ยวกับการบุกเข้ามาของ CP0 ซึ่งมีประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเลยนะครับและดูเหมือนว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่อาจารย์โอดานั้นพยายามเขียนเชื่อมโยงกันมานะครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับพลังผลปีศาจที่แชงคูดแย่งชิงมานะครับอย่างผลโกมุโกมุนะครับผลยางยืดของลูฟี่ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็สามารถกดติดตามช่องทางนั้นได้เลยก่อนอื่นเลยนะครับถ้าพูดถึงตัวแปรสำคัญนะครับที่ทำให้นะครับสงครามโอเนงาชิมะครั้งนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยกับการที่ไคโดกับบิ๊กมัมนั้น2คนนะครับก็คือร่วมมือกันนี่แหละในการจะเป็นพันธมิตรกันนะครับในการไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซซึ่งแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงพันธมิตรโจรสลัดที่มันแข็งแกร่งที่สุดนะครับเท่าที่แบบว่าผมเคยเห็นมานะผมว่าไอ้คู่นี้แหละบิ๊กมัมกับไคโดเป็นพันธมิตรโจรสลัดนะครับที่มันแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับยากมากๆเลยที่ใครนั้นนะครับจะมาต่อกรด้วยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรเลยนะครับที่ก่อนศึกสงครามครั้งนี้นะครับทางด้านฝั่งของทหารเรือนะครับจะตัดสินใจไม่บุกเข้ามานะครับในการมาจับกลุ่มนะครับไอ้คนพวกเนี้ยก็คือในศึกครั้งนี้จะมีแบบว่าแกนหลักๆ3คนก็คือลูฟี่หมวกฟางบิ๊กมัมไคโดซึ่งทหารเรือนั้นก็ตัดสินใจนะครับในการไม่บุกเข้ามานะครับซึ่งผมก็เข้าใจได้นะการบุกเข้ามานั้นน่าจะมีโอกาสเสียมากกว่าได้คือปล่อยนะครับให้ทั้ง3ส่วนเนี่ยก็คือสู้กันเองดีกว่านะครับเดี๋ยวก็เกิดการหักหลังกันเองหรือนะครับถ้าฝ่ายใดชนะฝ่ายใดแพ้นะครับทหารเรือก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับพอหากลูฟี่แพ้ไปนะครับเจ้าหมวกฟางแพ้ไปก็ได้กำจัดเจ้าหมวกฟางตามที่เขานั้นต้องการหรือนะครับไคโดหรือบิ๊กมัมหักหลังกันเองจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้ไปนะครับซึ่งแน่นอนนะครับทหารเรือก็ได้ประโยชน์อีกเหมือนเดิมนะครับกำจัดจักรพรรดิไปได้1คนนะครับมีแต่ได้กับได้ไม่ต้องไปสูญเสียกำลังคนช่วงนี้นะครับไปจัดการพวกเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับหรือว่าเคลียร์ระบบภายในของตัวเองให้มันแข็งแกร่งนะครับเพื่อรับมือศึกต่อไปในอนาคตดีกว่านะครับซึ่งถามว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของฝั่งทหารเรือนะครับอย่างอาคาอินุตัดสินใจดีไหมผมว่าโคตรจะเยี่ยมเลยล่ะแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีนะครับถึงแม้ว่าทหารเรือจะตัดสินใจแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าพวกเขานั้นได้รับคำสั่งมาจากเบื้องบนคือฝั่งรัฐบาลโลกว่าให้ต้องไปนะครับที่โอเนงาชิมะนะครับยังไงพวกเขาต้องไป แต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เห็นได้ชัดเลยรัฐบาลโลกไม่สั่งการนะครับให้ทหารเรือไปตั้งแต่แรกแต่เชื่อว่านะครับสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้นะครับการตัดสินใจครั้งนี้เปลี่ยนแปลงไปคือการปรากฏตัวขึ้นของแชงคูดนะครับที่แมรีจัวเพราะการที่พี่แกนั้นสามารถขี่ปีแตะมาเดินชิวๆเล่นๆได้นะครับที่นี่เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับและนะครับมันไปเชื่อมโยงกับการที่มีการเปิดเผยว่าอดีตก่อนหน้านี้นะครับแชงเนี่ยก็คือเป็นคนที่ไปขโมยพลังผลปีศาจอย่างผลโกมุโกมุมานะครับจากฮูฮูและนะครับผมก็เคยพูดไปแล้วแหละครับว่าไอ้โทษฐานที่ฮูฮูเนี่ยก็คือไม่สามารถรักษาผลปีศาจนี้ได้ผมว่ามันดูหนักเกินไปหรือเปล่านะครับก็ไอ้แค่พลังผลปีศาจหนึ่งผลทั้งที่นะครับอย่างที่ผมพูดไปนะครับว่า CP9 ก่อนหน้าเนี่ยไอ้รุ่นร็อบรุจีเนี่ยทำผิดพลาดมากกว่านี้ยังสามารถกลับมาเป็น CP0 ได้เลยแต่เจ้าฮุสฮูนั้นดันถูกจับเข้าคุกไปนะครับมันดูแบบไม่ค่อยสมเหตุสมผลกับคดีที่โดนสักเท่าไหร่นะครับแต่นะครับเมื่อแบบว่าช่วงหลังเนี่ยอย่างช่วงตอน2ตอนที่ผ่านมามีการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องประเด็นนะครับว่าพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นมันเทพนะครับหรือว่าเอาง่ายๆพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นน่าจะมีความเกี่ยวโยงกับจอยบอยและการที่นะครับหลังจากที่แชงคูนั้นขี้แตกเข้าไปที่แมรีจัวนะและหลังจากนั้นรัฐบาลโลกก็สั่งการเลยให้ CP0 นะครับมาที่โอนิงะชิมะนะครับมันดูแปลกๆเกินไปหรือเปล่าเพราะอย่างแรกเลยนะครับผมเชื่อว่าทางด้านฝั่งห้าผู้เฒ่านั้นสามารถสั่งให้ทหารเรือมาบุกที่นี่ก็ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเอา CP0 มานะครับคือหรือเอาง่ายๆเอาทหารเรือมาช่วยสมทบนี่แหละและ CP0 มาด้วยก็ได้เพื่อให้กองทัพมันใหญ่มากยิ่งขึ้นแต่รัฐบาลโลกตัดสินใจเอาแค่ CP0 มาเท่านั้นซึ่งแน่นอนนะครับการที่สั่งให้ CP0 มาเท่านั้นเท่ากับว่าภารกิจนี้นะครับน่าจะเป็นภารกิจที่โคตรจะลับสุดยอดคือง่ายๆภารกิจนี้นะครับไม่อยากให้ข้อมูลนั้นรั่วไหลไปเพราะ CP0 ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำงานสกปรกนะครับให้กับเผ่ามังกรฟ้าให้กับรัฐบาลโลกเพื่อนะครับไม่ให้คนรู้เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้จึงทำให้เป็นไปได้สูงเลยนะครับว่าแชงคูดนี่แหละครับเป็นคนไปบอกบางสิ่งบางอย่างนะครับกับทางด้าน5ผู้เฒ่าเพราะว่าแชงนั้นนะครับอาจจะทราบข่าวนะครับว่าทางด้านของบิ๊กมัมกับไคโดร่วมมือกันเพื่อจะจัดการลูฟี่นะครับแชงนั้นก็อาจจะไปเปิดเผยก็ได้นะครับว่าผลปีศาจของลูฟี่นั้นเป็นผลปีศาจที่เขานั้นเคยแย่งชิงมาก่อนนะครับก่อนหน้านี้จึงทำให้รัฐบาลโลกนั้นก็น่าจะร้อนตัวพอตัวเลยล่ะเลยรีบส่งคนมานะครับและเมื่อส่งคนมาที่นี่นะครับภารกิจหลักๆแรกเลยเนี่ยก็คือให้จับตัวนิโคโรบินอันนี้เข้าใจได้เพราะว่านะครับโรบินนั้นสามารถอ่านโพนิกิฟได้และยังมีภารกิจบางอย่างที่เสริมขึ้นมาก่อนที่จะสั่งให้ไปจัดการลูฟี่นะก็คือให้จัดการฮูฮูเลยซึ่งอันนี้นะครับน่าจะเป็นคำตอบที่สำคัญนะครับว่าทำไมต้องจัดการฮูฮูเพราะว่าก็คงอยากจะปิดปากนะครับเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจที่หายไปนี่แหละที่ก่อนหน้านี้นะครับฮูฮูเคยทำและผนวกกับการที่พอมาถึงที่นี่นะครับเห็นว่าช้างสุนิชานั้นปรากฏตัวขึ้นซึ่งมันเป็นการเชื่อมโยงแหละครับว่าหากช้างสุนิชาปรากฏตัวขึ้นแบบนี้เท่ากับว่าพลังผลปีศาจที่พวกเขานั้นพยายามปกปิดมาก่อนหน้านี้ได้ตื่นขึ้นแล้วนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็เลยสั่งการให้ไปจัดการลูฟี่ในทันที แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับว่าสรุปแล้วแชงค์นั้นมาดีหรือมาร้ายนะครับเพราะอย่างแรกเลยแชงค์นั้นนะครับผมเชื่อว่าน่าจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจนี้จากโรเจอร์นะครับเพราะว่าหลังจากที่โรเจอร์ไปพิชิตเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลมาได้ใช่ไหมเหมือนจะมีการคุยบางสิ่งบางอย่างกับแชงค์นะครับและแชงค์ร้องไห้ออกมาซึ่งจริงๆมันก็ตีได้หลายความหมายนั่นแหละแต่นะครับผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญหรอกที่แชงค์นั้นอยู่ดีๆก็ไปขโมยพลังผลปีศาจจากรัฐบาลโลกมาและเป็นผลปีศาจนี้ด้วยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าผลปีศาจนี้จะมีความสำคัญสุดๆไปแล้วสำหรับผลโกมุโกมุและหลังจากที่นะครับลูฟี่นั้นได้ครอบครองพลังผลปีศาจนี้ไปนะครับแชงค์ก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปใช่ไหมอย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้แชงค์นั้นนะครับก็คือฝากความหวังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับลูฟี่มอบหมวกฟางให้กับลูฟี่เหมือนกับว่าเขานั้นนะครับกำลังเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่างนะครับความฝันของคนที่เคยเป็นกัปตันของเขาอย่างโรเจอร์ให้มาสานต่อในสิ่งนี้นะครับซึ่งแชงค์นะครับก็ดูเหมือนจะคาดหวังในตัวของลูฟี่และคิดว่าลูฟี่นี่แหละจะเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะสานต่อนะครับในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชจึงทำให้ถ้าพูดถึงนะครับกุญแจสำคัญสุดๆเลยนะครับเกี่ยวกับความลับพลังผลปีศาจของลูฟี่นะครับหรือแม้กระทั่งจอยบอยแชงค์นั้นน่าจะเป็นบุรุษปริศนามากที่สุดแล้วแหละที่กุมความลับนี้เอาไว้อยู่นะครับนอกเสียแต่ว่าจะเป็นซิลเวอร์เรรี่นะแต่โอเคผมว่าแชงค์นั้นนะครับน่าจะรู้บางสิ่งบางอย่างเพราะไม่อย่างนั้นมันคงไม่บังเอิญขนาดนี้กับการที่พลังผลปีศาจนี้นะครับถูกส่งต่อให้ลูฟี่หรือแม้กระทั่งที่ผมพูดไปหลังจากที่แชงค์นั้นไปหาห้าผู้เฒ่านะครับที่แมรี่จัวหลังจากนั้นนะผู้เฒ่าก็สั่งการในการบุกมาที่นี่ในทันทีเลยซึ่งก็ดูเหมือนว่าการเจรจาครั้งนั้นนะครับอาจจะส่งผลกระทบต่อใครนะครับหรือสามารถสร้างความร้อนตัวให้กับฝั่งรัฐบาลโลกได้สูงเลยและความลับตรงนี้นะครับก็อาจจะถูกเปิดเผยในอีกไม่นานในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับจึงทำให้ปริศนานะครับเรื่องที่ว่าทำไมแชงค์นั้นจะต้องไปแย่งพลังผลปีศาจนี้มาและพลังผลปีศาจนี้มันมีคุณค่าอะไรกันแน่นะครับคุณค่าของมันคืออะไรนอกจากมีความเชื่อมโยงกับจอยบอยแล้วหรือมีอะไรที่มันสำคัญไปมากกว่านี้นะครับและจริงๆนะถ้าโดยส่วนตัวผมนะครับผมเชื่อว่าถ้าหากพลังผลปีศาจนี้เนี่ยมันมีความสำคัญขนาดนั้นทำไมแชงค์ไม่เลือกที่จะกินเองไปล่ะหรือนะครับให้คนที่ตัวเองนั้นรู้สึกสนิทมากกว่าในการกินพลังผลปีศาจนี้ไปนะครับซึ่งส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่สำคัญหรือพลังผลปีศาจนี้นะครับแท้ที่จริงแล้วแชงค์นั้นนะครับก็คือเอามาเนี่ยเพื่อจะมอบให้คนอื่นที่ไม่ใช่ลูฟี่ก่อนหน้านี้หรือเปล่าหรือจะเป็นการตั้งใจนะครับที่ต้องการมอบกับเอสก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะเพราะอย่าลืมแล้วกันนะว่าแชงค์อาจจะรู้ก็ได้นะว่าเอสมาถูกฝากฝังไว้ที่กราฟนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยแชงค์จะมาทำไมนะครับหมู่บ้านฟูซานะครับหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งนะครับอีกทั้งนะครับหากเชื่อมโยงก่อนหน้านี้โรเจอร์ก็ดูจะฝากความหวังไว้ที่ลูกของตนเองสูงเลยนะครับและในท้ายที่สุดก็ดูเหมือนว่าเอสนั้นก็ไม่ใช่คนนะครับที่จะสามารถนะครับไขสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชได้เราก็ต้องไปรอดูกันอีกทีแหละครับว่าเจตจำนงที่แท้จริงของแชงคูนั้นคืออะไร ทำไมเขาถึงตัดสินใจนะครับในการทำบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนจะขัดนะครับกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่เราก็ต้องไปรอดูคำตอบนะครับที่อาจารย์โอดาจะเฉลยต่อไปในอนาคตและเหมือนเดิมนะครับหากใครนะครับอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับอาจจะเป็นปริศนาของฝั่งรัฐบาลโลกก็ได้ที่มีความเชื่อมโยงกับจอยบอยนะครับก็เดี๋ยวตอนเนี้ยพยายามรวบรวมอยู่นะครับแต่ว่ายังอาจจะไม่ได้ครบ 100% นะครับผมพยายาม recheck ให้มันครบ 100% และเดี๋ยวจะทำนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ทุกคนได้รับชมนะครับหรือเรื่องราวอื่นก็ request มาได้อันนี้ก็จัดให้ตามคำขอเพราะว่ามีคนถามเยอะแหละครับหรือไม่เชิงถามหรอกแต่หลายคนก็คือสงสัยกันเยอะนะครับเกี่ยวกับประเด็นว่าแชงนั้นแบบว่ารู้เรื่องราวตรงนี้หรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่สามารถพูดได้หรอกว่ารู้หรือไม่รู้นะว่าผลปีศาจนี้นะครับก็คือควรจะมอบไปกับลูฟี่แต่สิ่งหนึ่งเลยดูเหมือนว่านะครับแชงนั้นพยายามจะเดินเกมบางสิ่งบางอย่างให้ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นมาที่นี่นะครับแล้วก็เป็นไปตามที่เขาหวังนะครับซึ่งจะมาในแง่ดีหรือแง่ร้ายอะไรเราก็ต้องรอดูต่อไปในอนาคตและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ